เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆเสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ขออีก1นาที ครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายที่ชื่อว่าเจี๊ยบ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยกระตือรือร้น ทำอะไรก็ชักช้า และค่อนข้างขี้เกียจ ทุกๆเช้าเมื่อแม่เรียกให้ตื่นไปโรงเรียน เจี๊ยบก็จะงัวเงียและบอกว่า ขออีก1นาทีนะครับแม่ พอลงมาด้านล่าง แทนที่จะรีบกินข้าวกินปลา ก็ไปเปิดโทรทัศน์ นั่งดูการ์ตูนวนไป พอแม่เรียกให้มากินข้าวก็บอกว่า เดี๋ยวนะแม่ ขออีก1นาทีนะ จนแม่เอ่ยปากว่าจะทำโทษนั่นล่ะ เจี๊ยบถึงจะมานั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหารได้สักที คอยดูเธอเจี๊ยบ ผู้เป็นพ่อพูดขึ้น สักวันแกจะต้องเจอเรื่องที่แม้1นาทีก็ให้ไม่ได้ ถ้าถึงวันนั้นแล้ว แกจะรู้สึกนะ การขอเวลา1นาทีทำให้เจี๊ยบไปโรงเรียนสายทุกวัน และการทำโทษให้วิ่งรอบสนาม ก็ไม่ได้ทำให้เจี๊ยบนั้นจดจำเลยแม้แต่น้อย เขากล้าต่อรองเวลาแม้แต่กับคุณครู ไปเข้าห้องเรียนได้แล้วเจี๊ยบ ครูร้องเตือนเมื่อเห็นเจี๊ยบยังเดินเอ้อระเหยลอยชายอยู่ในสนามหญ้า ผมขออีก1นาทีนะครับครู เจี๊ยบบอกโดยไม่ทุกข์ไม่ร้อนใดๆและแล้ววันหนึ่งซึ่งเป็นวันหยุด แม่บอกเจี๊ยบตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้วว่าจะไปเยี่ยมยายที่บ้านสวน เจี๊ยบชอบบ้านสวนของยายมาก จึงขอตามแม่ไปด้วย แต่พอรุ่งเช้า เจี๊ยบก็ดันตื่นสาย ไม่ว่าแม่จะขึ้นไปปลุกกี่ครั้ง เจี๊ยบก็พูดว่า ขออีก1นาที ขออีก1นาทีนะแม่ ในที่สุดแม่ก็เลยตัดสินใจไปบ้านสวนของยายด้วยตัวคนเดียว เพราะถ้าออกช้ากว่านั้นจะหารถโดยสารมันก็ยาก พอแม่ออกไปได้สักพัก เจี๊ยบก็เดินงัวเงียลงมาจากห้องนอน เมื่อไม่เห็นแม่อยู่ในบ้านจึงถามพ่อว่า อ้าวแม่ล่ะครับพ่อ โอ้ยแม่ไปบ้านยายตั้งนานแล้ว พ่อบอก อ้าวทำไมไม่รอผมเลย เจี๊ยบร้องโวยวายเขาอยากไปบ้านสวนของยายมาก ก็แม่รอแกไม่ไหวแล้วนะสิ รู้หรือเปล่านะเจี๊ยบแค่1 นาทีที่แกขอนะก็ทำให้แม่ตกรถได้ นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่จะได้นั่งรถอะไรไป ถ้าโชคดีก็ได้ไปรถสายประจำแต่ถ้าไปไม่ทันก็ต้องขึ้นรถที่วิ่งเป็นทางผ่าน แล้วรถทางผ่านแบบนั้นน่ะขับดีกันซะที่ไหนนะฮะ พ่อบ่นเจี๊ยบด้วยความเป็นห่วงแม่ แม่ก็ไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้งพ่อ ผ่านไป1 ชั่วโมงขณะที่เจี๊ยบกำลังอาบน้ำอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงพ่อร้องเสียงดังอยู่ชั้นล่าง เขาจึงรีบวิ่งลงมาดูก็พบว่าหน้าของพ่อนั้นซีดขาวราวกับกระดาษ รถที่แม่นั่งนะลูก รถที่แม่นั่ง ประสบอุบัติเหตุ แม่อาการสาหัส เราต้องไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เจี๊ยบตกใจจนหน้าซีดตามพ่อไปอีกคนเขารีบขึ้นไปแต่งตัวโดยไม่มีคำว่าขออีก1 นาที ทันทีที่สองพ่อลูกไปถึงโรงพยาบาลก็ช่วยกันตามหาแม่ในห้องฉุกเฉิน แล้วก็พบว่าแม่นอนแน่นิ่งอยู่กับที่อยู่ในเตียงในสุด เนื้อตัวมีแต่แผลเต็มไปหมด และพยาบาลก็กำลังเข็นเตียงของแม่ไป แม่แม่ เจี๊ยบร้องเรียกแม่เสียงดังลั่นน้ำตาเอ่อล้นทะลัก บุรุษพยาบาลเข้ามากั้นตัวเขาไว้เพราะเกรงว่าจะกีดขวางทางของรถเข็น แม่แม่ตื่นสิแม่ผมอยู่ตรงนี้แม่ เจี๊ยบยังคงร้องเรียกแม่ต่อไปและทุบตีบุรุษพยาบาลที่จับตัวเขาไว้ ปล่อยผมนะปล่อยผมผมจะไปหาแม่ปล่อยผม บุรุษพยาบาลคนหนึ่งหันมาบอกพ่อของเจี๊ยบซึ่งยืนกุมมือแม่อยู่ว่า เราต้องพาภรรยาของคุณไปผ่าตัดด่วนนะครับ เธอเสียเลือดจากอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างมากเลย คำพูดนั้นทำให้เจี๊ยบรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นหน้าแม่อีก เดี๋ยวครับขอเวลาให้ผมอยู่กับแม่สักนาทีหนึ่งได้ไหม ได้โปรดให้ผมบอกแม่ว่าผมรักแม่ ให้ผมอยู่กับแม่อีกสักหน่อยนะ เจี๊ยบร้องอ้อนวอนอย่างน่าเวทนาแต่ไม่มีใครฟัง พยาบาลและบุรุษพยาบาลเข็นเตียงของแม่เข้าห้องผ่าตัดและหายไปเป็นเวลานาน ก่อนแพทย์จะออกมาแจ้งข่าวว่า แม่ของเจี๊ยบนั้น พ้นขีดอันตรายแล้ว เจี๊ยบมารู้อีกทีในภายหลังว่า รถที่แม่นั่งไปประสบอุบัติเหตุนั้น ไม่ใช่รถเมล์สายประจำไปบ้านยาย แต่เป็นรถสองแถวที่ขับโดยคนขับรถที่ขาดความรับผิดชอบ คนคนนั้นอยากได้เงินมาก จึงไม่สนใจความปลอดภัยของผู้โดยสารเลย แม่ของเจี๊ยบมาเป็นคนสุดท้าย จึงต้องนั่งเบียดเสียดอยู่นอกสุด และเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น แม่จึงกระเด็นตกรถไป พ่อโกรธคนขับรถมาก บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แต่เจี๊ยบนั้นไม่โกรธคนขับรถเลย เขาโกรธและเกลียดตัวเอง และเพิ่งเข้าใจว่า1 นาทีที่เขาเคยขออย่างพร่ำเพรื่อ มันมีค่ามากเพียงใด เพราะ1 นาทีที่ได้มาในวันนี้ อาจจะต้องแลกกับชีวิตทั้งหมดของแม่ ในวันนี้เจี๊ยบยังโชคดีที่แม่มีชีวิตรอดปลอดภัย แต่ในครั้งหน้าเจี๊ยบได้สัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่เป็นคนผลัดวัน จะไม่ใช้คำว่าเดี๋ยว ไม่ว่ากับใครก็ตามอีก เขาจะไม่ใช้คำว่าเดี๋ยวกับพ่อและแม่อีก เพราะเขารู้ว่าคำว่าเดี๋ยวของเขานั้น อาจจะไม่เปิดโอกาสให้เขาได้มีเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเลยด้วยซ้ำ ลองมองดูตัวเลขที่เดินอยู่ในนาฬิกาของเรา นั่นคือเวลาในชีวิตของเรา ทันทีที่เราคิดว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกหน่อย เดี๋ยวเอาไว้ทำวันหลัง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน คำว่าเดี๋ยวของเรานั้นอาจจะทำให้เรากำลังสูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตไปมากมาย ซึ่งวินาทีแต่ละวินาทีเดินเร็วกว่าจังหวะการหายใจของเราด้วยซ้ำไป และชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้น มันมักจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และบางทีก็เกิดขึ้นเร็วเสียจนตั้งตัวไม่ทัน เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าได้เลยว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ถ้าวันนี้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่พูดว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังนะ และใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร เราก็จะไม่กลัวที่จะรับมือกับมัน และไม่ต้องมาตั้งคำถามที่ไร้ประโยชน์ในภายหลังว่า เมื่อวานเรากำลังทำอะไรอยู่ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเรา เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ